เผยนาทีรวบหลวงพ่ออลงกตขณะเตรียมหลบหนี ด้านทนายยันเจ้าตัวไม่เครียด แต่เหนื่อยเพราะอดหลับอดนอน เตรียมหลักทรัพย์ยื่นประกันตัวชั้นสอบสวน วัน 26 สิงหาคม เวลาตี 2 ที่กองปราบปราม พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ เปิดเผยว่า ตำรวจกองปราบได้จับกุมพระอลงกตได้เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ 01.00 น.หลังจากชุดสืบสวนพบว่าได้กำลังออกจากวัด โดยคาดว่าจะหลบหนี ขณะนี้ได้ควบคุมตัวมาที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนหมอบีก็ได้จับกุมตัวแล้วเช่นกัน ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างนำตัวไปตรวจค้นเป้าหมาย เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ด้านนายศุภชัยสิงคลาวานิชหัวหน้าทีมทนายความของวัดพระบาทน้ำพุ กล่าวว่าหลวงพ่อเดินทางมาที่กองปราบปรามบกป.ตั้งแต่ช่วงตี 5ซึ่งตนมีโอกาสพบหลวงพ่อเพียงชั่วครู่ก่อนจะถูกแยกห้อง ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อลงมาจากตึกมูลนิธิใจฟ้าเพื่อทำกิจ แล้วตำรวจก็เข้าจับกุม นายศุภชัยกล่าวต่อว่า เบื้องต้นหลวงพ่อยังไม่มีอาการเครียด แต่คงเหนื่อยเพราะอดหลับอดนอน ซึ่งทางตนได้เตรียมหลักทรัพย์มาเพื่อยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่า เงินประกันตัวที่เตรียมไว้นั้นเป็นเงินมาจากไหน นายศุภชัยระบุว่า ลูกศิษย์ลูกหาเราเยอะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล ส่วนได้เห็นหมอบีหรือไม่นั้น ทนายความไม่ทราบ เพราะดูแค่หลวงพ่อ